ให้มันแบบว่า
สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้มาพบเจอกันพ่อค้าผลไม้นะครับผม
ครับ
อยู่จุดไหนครับ
อยู่วัดเกาะครับ
อยู่หน้าวัดเกาะนะครับตรงนี้เป็นหน้าวัดเกาะนะโอ้โหอร่อยมากเลย
อยู่หน้าเกาะตรงโลตัส ครับ
อันนี้จะเป็นหน้าโลตัสนะครับผมนี่ครับ หน้าโลตัส โลตัสวัดเกาะนะครับ นี่ก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับอยู่ด้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ
ครับ
และอัธยาศัยไมตรีดีมากเลย
ครับ
มีอะไรนำเสนอมั่งวันนี้
ผลไม้ก็สะอาดครับ
ผลไม้มันมีอะไร
มีมะม่วงมีแตงโม
มีอะไรที่อร่อยที่สุดตอนนี้ของเราที่ขาย
อร่อยที่สุดนี่มันอร่อยที่สุดทุกอย่างเลย <laughs>
ทุกอย่างเลยเนาะมะม่วงอย่างเงี้ยมะม่วงเนี่ย
ครับ
ก็ทำสะอาดสะอ้านนะครับ
มะม่วง ครับ
วันนี้เกือบจะหมดแล้วก็เลย
เกือบจะหมด
ไม่ได้โชว์อะไรมากมายเนาะ
ไม่ได้โชว์มากมายครับ
นี่
ครับ
เดี๋ยวพามาดูตรงนี้
ครับ
จะมีฝรั่งบ๊วยเนาะนี่ฝรั่งบ๊วย
ฝรั่งบ๊วยครับสับปะรด ครับ
สับปะรด
ครับ
อร่อยฉ่ำ
อร่อยฉ่ำ
แล้วก็
มะละกอ
มะละก อนี่ปอกผมกินมะละกอไปแล้ว2 อันเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ถ่ายท้องดีมากมะละกอนี่ครับ
ครับ
แล้วมีโครงการว่าจะทำเรื่องเล่าแบบไหนครับ
เรื่องเล่าแบบเป็นสไตล์ของ ทั่วไปเกี่ยวกับ
เรื่องราวเกี่ยวกับ
อ่า
ข่าวดังๆในช่วงเวลานี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ในช่วงเวลานี้มีข่าวอะไรครับ
อย่างข่าวเรื่อง
ที่เรา
การม็อบ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอามาทำเป็นเรื่อง <chuckles>
ผมไม่อิงการเมืองนะครับผมไม่อิงการเมืองจริงๆไอ้เรื่องม็อบนี่จริงๆไม่ควรไปยุ่งกับเขาเลยนะ
ครับ จากข่าว <unintelligible> อย่างเรามาทำเป็นสไตล์ตลกอะครับ
เรื่องม็อบเรื่องอะไร
เราไม่ได้
เราทำตลกใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้นะอันนี้มันคือมีบวกมีลบนะอย่างม็อบเนี่ยจะมีคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีคือผมเป็นกลาง
ตลกใช่ ใช่ ใช่แต่เรา ใช่ครับ
ผมยังเป็นกลางอยู่
แต่เราทำเป็นสไตล์ตลก
อันนี้ผม ไม่รู้แหละ
<laughs>
มันจะ หาเรื่องอื่นได้ไหมเอาลองมีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรตอนนี้
มันจะ ได้ครับ ก็ อย่างเรื่อง
เปิดผ้าออกก็ได้เวลาพูดจะได้นั่น
ครับ อย่างเรื่อง หวย อย่างเงี้ย
เรื่องหวยเอาลองเล่าเรื่องหวยดู
เรื่องหวย เรื่องหวยก็จะมีแบบแต่ละที่ แต่ละที่ที่มีมาจากต้นตะเคียนมั่ง มีอะไรมั่ง แล้วเราก็เอาสาระของเนี่ยว่า คนแต่ละพื้นที่เป็นยังไง มีความเชื่อยังไง
เช่นจุดไหนเอาเช่นจุดไหนเรื่องหวยเนี่ย
ต้อง อย่าง อย่างจุด
จุดข้างวัดเกาะเอาง่ายๆเลยข้างวัดเกาะเนี่ยมีอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
ใช่ๆข้างวัดเกาะ มีต้นโพ
มีต้นโพนะ
ครับ มีต้นโพ
แล้วตรงนั้นจะมีศาลที่อยู่ข้างต้นโพ
มีศาล ครับ
และศาลนี้เขาว่าให้หวยแม่นนะมีคนมาขอหวย
แม่น ๆ ใช่ครับ
แล้วก็เวลาคนที่ขอหวยหรือทำอะไรสำเร็จก็จะมีคนไปแก้บนใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับมีชุดไทยสวยๆมีบ้านไทยสวย
โอ้ชุดไทยเยอะมากเลย แล้วเราจะพูดไงให้เป็นเรื่องตลกแบบไหนเอาลองเล่าดู
ๆ อย่างสมมุติว่าเขามาขอเนี่ย "โอ๊ย ทำไม เจ้าแม่ไม่เจ็บมั่งเหรอ ต้องมาขัดกันอย่างงี้" อะไรอย่างงี้
แล้วเจ้าแม่ท่านจะโกรธไหมนี่ถามจริง
อา ก็ไม่รู้อันนั้น
อ้าวลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วครับ
<laughs>
ขายก่อนขายก่อนตอนนี้เอาขายก่อนนะครับ
ใครก็ ว่าลูก